กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะอาจารย์คะมาช่วงนี้ค่ะ
ครับครับ
ตอบคำถามคุณผู้ชมที่ส่งมาจากทางบ้านเป็นวิทยาทานนะคะ
ครับครับ
ท่านละ2คำถามผ่านทาง inbox ของฮวงจุ้ยเบญจทรัพย์นะคะ
ครับ
มาที่คำถามแรกคุณปริยพัฒน์นะคะ สอบถามเข้ามาค่ะอาจารย์ บอกว่าที่ดินเนี่ยแปลงที่เขาซื้อ มันมีมุมแหลมของที่ดินคนอื่น เสียบเข้ามาในที่ดินของตัวเองนะคะ จนมีรูปร่างลักษณะเหมือนรูปนี้เลยค่ะ
ครับ ครับครับ
นะคะ อาจารย์จะแนะนำยังไงดีคะกำลังจะสร้างแบ่งเป็น3ส่วน ด้านในสุดจะทำเป็นที่สอนพิเศษ ตรงกลางจะสร้างบ้าน ส่วนด้านหน้าให้เหลือโล่งๆ หรือยังไงดีคะอาจารย์
คือไอ้ตรงแหลมแหลมที่พุ่งมาหาเนี่ย
ค่ะ
ทำเป็นสวนดีกว่า
อืม
นะครับไอ้ตรงสี่เหลี่ยมเนี่ยให้เป็นบ้านหรือที่สอนหนังสือได้ครับข้างล่างเป็นที่สอนหนังสือข้างบนเป็นห้องนอนได้ครับ
ค่ะ อ๋อปรับ
ไอ้ที่แหลมแหลมที่มันแทงมาหาเราเนี่ยนะครับให้มุมแหลมเข้ามาหาเราเนี่ยตรงนั้นตัดเป็นทำเป็นสวนไป
ค่ะ ค่ะ อ๋อต้องตัดให้เห็นชัดเจนเลยไหมคะอาจารย์วางแนว
ก็อย่าให้เห็นมุมแหลมทุกชนิดนะครับ
อ๋อ ค่ะ ทิศหลังเขาอิง 85 เป็นทิศตะวันออก
อะไรนะ
ทิศตะวันออก ทิศด้านหลัง
85 ได้อยู่ครับ85องศาได้อยู่ครับ
ค่ะ ท่านต่อไปคุณนิวพนัทนะคะ
ครับ
สอบถามเข้ามาบอกว่าบ้านผมเนี่ยหันหน้าไปทางทิศเหนือ อยากขยายรั้วบ้าน
ครับ
โดยทุบตรงที่เขาส่งภาพมาให้ดู
ตรงนี้เราส่งภาพมาให้ดู
ทำเป็นประตู ทางเข้าค่ะ
รถเข้านะฮะ
แต่ว่ามันจะไปฝั่งตรงข้ามเนี่ยตรงกับรั้วประตูบ้านของคนอื่น
ครับ
ได้ไหมคะ
ประตูรั้วตรงกัน
ค่ะ
นะครับได้ครับ
ประตูเราตรงกับรั้วเขา
ครับ ได้ครับอย่าให้ค่อมกันก็แล้วกันให้เท่ากันหรือใหญ่กว่าเขานิดนึง
ค่ะ
ใหญ่กว่าได้เปรียบเล็กกว่าเสียเปรียบ
ค่ะ ควรทาสีรั้วสีอะไรดีคะ
ทิศอะไรครับ
ทิศใต้ค่ะ
หน้าหรือหลัง
ทิศใต้อยู่185หลังค่ะ
หลังทิศใต้
ค่ะ
185องศานะครับหลังทิศใต้ หลุดโชคลาภไป2องศานะครับ หลังใต้หน้าเหนือควรจะมีต้นไม้สีเขียว
อืม
อาจจะทาสีรถตัวอาคารก็ได้นะครับหรือบันไดทางขึ้นก็ได้ตัวตึกสีครีมภายในสีขาวจั๊วะครับ
ค่ะ เอาไปปรับใช้นะคะ
ครับ
คุณปรางทิพย์สอบถามเข้ามาค่ะอาจารย์เขามีโต๊ะหิ้งพระนะคะโต๊ะหมู่บูชา
ครับ ครับ
มีหลายอย่างเลยนะคะ มีทั้งบูชาเจ้าแม่กวนอิมแล้วก็พระอื่นๆนะคะ
ครับครับ
สอบถามเข้ามาว่าโต๊ะหมู่บูชาเนี่ย
ครับ
ข้างบนเป็นแอร์ วางอย่างนี้ถูกไหม
ครับ
นี่เขามีเจ้าแม่กวนอิม มีพระ มีกุมารด้วยนะ
ครับ
ค่ะ
หลังต้องมั่นคงเสมอ
ค่ะ
หลังพระต้องเปรียบเสมือนภูเขาเป็นกำแพงดีกว่าผ้าม่านแสงไม่ให้กระทบถูกพระ
ค่ะ อ๋อ อืม
ข้างๆต้องเป็นหน้าต่างด้วยไม่ใช่ห้องเก็บของ
ค่ะ
ข้างบนพระเป็นแอร์มีการเคลื่อนไหวอยู่
ค่ะ
ข้างหลังก็เป็นคอมเพรสเซอร์เคลื่อนไหวอยู่ไม่ดีครับ
อ๋อ
ต้องย้ายแอร์ซะหน่อย 3-4 พันบาทย้ายซะหน่อยนะครับ
ค่ะ หรือว่าจะย้ายไปทางทิศอื่นก็ได้
คือทิศที่ส่งเสริมดวงชะตาของเจ้าของบ้าน
ค่ะ
นะครับทิศต้องมีพลังด้วย
อืมนะคะอ่ะไปดูต่อนะคะคุณสิริการนะสอบถามเข้ามาค่ะว่าจะซื้อบ้านใหม่ค่ะอาจารย์
ครับ
บันไดของบ้านเนี่ยคือแบบบ้านในยุคปัจจุบันพอเปิดประตูเข้าไปมักจะเจอบันไดและบันไดแอบอยู่ยังไงก็แล้วแต่ซึ่งบ้านหลังนี้ก็เป็นอย่างนั้นแนะนำยังไงคะอาจารย์
ครับ ก็ พอได้เท่านั้นเอง
ค่ะ
บันไดอยู่ข้างหน้าไม่ค่อยดี
อ๋อค่ะ
นะฮะเพียงแต่ถ้ามีกระจกควรจะใส่ผ้าม่านเข้าไปไม่ให้เห็นบันไดนะครับ
อืม
บันไดควรอยู่ล็อกกลางหรือล็อกหลังจะดีกว่านะครับ
ค่ะค่ะ
เน้นบันไดอย่าให้ชัน
อ่า
ตรงช่วงชังพัก
ค่ะ
จำเป็นต้องมีบล็อกแก้วหรือหน้าต่างนะฮะเพื่อแสงสว่างและอากาศจะเข้ามาได้นะครับ
ค่ะ อ่าค่ะ ต่อไปคุณเลดี้พินนะคะ สอบถามบอกว่านี่ติดตามอาจารย์มาจาก YouTube
ครับ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยอยากจะสอบถามค่ะ บ้านชั้นเดียวควรนำรูปคนตายบรรพบุรุษไปไว้ตรงไหนดีคะ
ครับ อย่าให้อยู่ที่ห้องโถง
ค่ะ
เราเข้ามาในบ้านแล้วอย่าให้เห็นถูก
อืม
ต้องอยู่ล็อกหลังของบ้านหรือมีกำแพงกั้นอยู่ล็อกหลัง
ค่ะ อืม
นะฮะต้องทิศที่ส่งเสริมผู้ตายด้วยนะครับ
ค่ะ อ๋อ เพราะว่าบ้านเขาบ้านชั้นเดียวเนาะ
ครับ บ้านชั้นเดียวมันก็มีสี่ทิศ
ผังก็จะรวมๆ ค่ะ
ต้องทิศที่ส่งเสริมผู้ตายด้วยนะครับอย่าไปพิฆาตเขา
ค่ะ
นะครับ
คำถามต่อมาคุณคินุนะคะ สอบถามว่าเขาเกิดปีวอกค่ะ
ครับ
แล้วก็แฟนเนี่ยเกิดปีจอ
ครับ
หันหัวนอนไปทางทิศไหนดีคะ
ก็อีกคนหนึ่งธาตุทองอีกคนหนึ่งธาตุดินนะครับ
ค่ะ
ทิศที่เป็นกลางดีที่สุดที่ทุกคนดีหมดนะฮะก็คือทิศเหนือได้ทิศใต้ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วบอกว่าอาจารย์เคยบอกว่าห้องนอนเนี่ยควรเป็นสี่เหลี่ยมแต่ว่าห้องเขาเนี่ยกลับมาดูมันไม่เป็นสี่เหลี่ยมเลยค่ะ
ครับ ครับ
เป็นเราต้องแก้ยังไงดีคะอาจารย์
พยายามตัดให้เป็นสี่เหลี่ยมให้ได้ใช้ผ้าม่านปิดหรือใช้ตู้อะไรบังก็ได้นะให้เป็นสี่เหลี่ยม
ค่ะ
นะครับมีวิธีการอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ จัดห้องใหม่ ผังห้องใหม่
ครับ
นะคะ คำถามต่อมาคุณลัคนานะคะ สอบถามเข้ามาค่ะบอกว่าอยากถามเรื่องห้องครัวค่ะ
ครับ
กระเบื้องเป็นสีดำลายหินอ่อนได้ไหมคะอาจารย์
ไม่เป็นไรครับ
ได้นะคะเป็นปกติ
ครับแต่ถ้าดีก็สีขาวดีที่สุดสว่างสว่างหน่อยนะครับ
อ๋อค่ะ
สีดำมันเข้มแข็งไปโหดเกินไป
<laughs> เผื่อจะทำครัวสนุกสนาน
ครับครับได้ครับไม่เป็นไรครับ
<laughs> นะคะ คุณอธิพัฒน์นะคะ สอบถามเข้ามาค่ะอาจารย์
ครับ
บ้านเขาเนี่ยเปิดประตูหน้าบ้านเข้าไปแล้วเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ติดอยู่ที่ผนัง
ครับ
แต่ด้านหลังของผนังเป็นบันไดทางขึ้นชั้น2
ครับ
เป็นผนังเดียวกันเป็นอะไรไหม
คือมีการเคลื่อนไหวอยู่นะครับปกติแล้วเนี่ยถ้าเนื่องจากบ้านบางทีที่มันจำกัด
ค่ะ
คุณเปิดประตูหน้าบ้านเข้ามาจะไม่ต้องเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว
ค่ะ
ข้างหลังอาจจะเป็นบันไดแต่คุณสร้างบันไดเนี่ยต้องให้แข็งแรง
ค่ะ
อย่าให้ก้าวไปทีนึงสั่นสะเทือนถึงภาพนะฮะหรือเจ้าที่ไม่ได้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ต้องเหยียบแล้วต้องแข็งแรงมันยังได้อยู่ครับ
อ๋อ ค่ะ
ย้ายคงเคงคงเคงก็แล้วกันนะฮะย้ายสั่นสะเทือน
แล้ว ค่ะ ค่ะด้านหลังเขาเป็นห้องเก็บของใต้บันไดด้วย
ไม่เป็นไรครับ
อืมนะคะ
แต่ถ้าคุณกลัวหัวย้ายสิ
อืม
ย้ายมาอีกฝั่งมันจะอยู่ฝั่งหนึ่งก็ได้นะครับ
ค่ะนะคะเป็นคำแนะนำจากอาจารย์นะคะ
ครับ
สำหรับท่านใดนะคะที่มีปัญหาอยากจะสอบถามอาจารย์แบบนี้นะคะเป็นวิทยาทานท่านละ2คำถาม
ครับครับ
ส่งเข้ามาผ่านทาง inbox ของแฟนเพจฮวงจุ้ยเบญจทรัพย์นะคะแล้วแอดมินก็จะบันทึกแล้วมาให้เราสอบถามอาจารย์ให้
ครับครับ
นะคะถ้าหากว่าใครมีปัญหาก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ
ครับครับ
ส่วนท่านใดนะคะอยากเรียนเชิญอาจารย์ไปตรวจสอบดูยังฮวงจุ้ยสถานที่อาคารบ้านเรือนของท่านโทรเข้ามาเรียนเชิญได้ค่ะที่เบอร์ 089-764-8448 และอีกหนึ่งเบอร์นะคะ 0850202333ค่ะ
ครับ
วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากเลยค่ะลาคุณผู้ชมไปพร้อมกันเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับ